สวัสดี เช้าอันสดใส ขอให้สบายตัวสบายใจ
เตรียมปลาทู ย่างปลาทูพี่น้อง แล้วก็หอมกระเทียมพริก สิตำแจ่วตำป่นนะพี่น้อง นี่มื้อนี้ตำแบบบ้านๆ บ้านเฮาพี่น้อง ตำแจ่วตำป่นปลาทูนี่นะ ย่างหอมย่างพริก ย่างกระเทียมใส่นำ แซ่บๆ เลยพี่น้องมื้อนี้ เฮ็ดกินแต่เช้ามื้อนี้ แต่เดิก แต่ว่าคลิปอาจจะได้โหลดลงพุ้นละ อาจจะค่ำๆ บ่ายๆ หรือพุ้นละพี่น้องเอ้ย แต่ก็รอติดตามเด้อครับเด้อ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง พริก หัวหอม กระเทียม ปลาทู เดี๋ยวไปตำแจ่วพี่น้อง ตำป่น เดี๋ยวจะไปกินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกๆ ท่าน บ่ว่าสิอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแก่นกินชมแชนแนลเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> มามามาพี่น้อง มื้อนี้ได้น้ำพริกปลาทู นี่ผมตำแบบแห้งแล้วก็ตำเสร็จเอาไปคั่วอีกรอบเด้อพี่น้อง บัดนี้ผู้มักจั่งซี้ก็กินได้เลยเด้อพี่น้อง เดี๋ยวผมสิใส่น้ำให้มันเป็นป่น อันนี้เป็นน้ำต้มแล้วพี่น้อง น้ำต้มน้ำสุกแล้วพี่น้องเนี่ย ใส่พออุจุให้มันขุยแซ่บๆ นะพี่น้อง กินกับผักนี่ จั่งซี้เลย บัดผู้มักปลาร้าก็เอาปลาร้าใส่พี่น้อง ปลาร้าใส่ มันจั่งสินัว ผู้มักบักนาวก็ใส่บักนาวพี่น้อง เด็ดหอม เด็ดหอมใส่เข้าไปนำพี่น้อง มันจั่งหอมพี่น้อง แซ่บๆ นี่เด็ดใส่จั่งซี้โลดพี่น้อง นี่ นี่แหละ มันจะเป็นป่นบ้านเฮาพี่น้อง น้ำพริกปลาทู ปลาร้า ตัวเขาเอิ้น บ้านเฮาก็เอิ้นป่นนี่แหละพี่น้อง ป่นปลาทู ใส่น้ำปลาแดก หรือน้ำปลาร้า เดี๋ยวอุจุพี่น้อง บัดคำเขาคุยที่ว่าแท้ แม่นบ่พี่น้อง นี่เลยประมาณนี้ กินกับผักเลยพี่น้องบัดนี้ ผักผมก็มีกะหล่ำ มีถั่วพู ใบสะระแหน่ มีผักกาดดอกหรือผักกวางตุ้ง มีถั่วพี่น้อง มีขิงสด มีไส้กรอกสองข้อ แล้วก็แหนมย่างท่อนหนึ่งพี่น้อง มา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 พี่น้อง ข้าวเหนียวฮ้อนๆ มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ หาข้าวมากินนำกันแซ่บๆ โลดมื้อนี้ ก่อนจะไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพี่น้อง เอ้า ก่อนอื่นก็ฝากแหน่จักหน่อยพี่น้อง ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดมากระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังแรงใจผมเด้อพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณหลาย มามามา มากินแซ่บๆ โลดมื้อนี้ มื้อวานก้อยกุ้ง มื้อนี้ป่นปลาทูหรือน้ำพริกปลาทู ตำเองเฮ็ดเองพี่น้อง เนี่ย จั่งซี้มันจั่งได้คุย แซ่บครับพี่น้อง ผู้ใดมักเปรี้ยวก็ใส่มะนาวไปพี่น้อง โอ้ย ผักสะระแหน่นี่คืองามจังพี่น้อง ตัวตัวอยู่ เป็นยาด้วยพี่น้อง ผักเพิ่ม มีพริกอ่อน เนี่ย กระปุกอ่อนเนี่ยพี่น้อง กินไว้ก็เผ็ดอยู่เนี่ย จวดอยู่ ขิงสด ยาสมุนไพรพี่น้อง แหนมต้องกินกับพริกสด หมดเท่านั้นพี่น้อง ผักกาดดอกผักกวางตุ้ง กำลังกินเลย อ่อนๆหวานๆครับ กรอบๆ หมดเท่านั้นพี่น้องแซ่บ อาหารประเภทนี้ข้าวหมดกระติบพี่น้อง พริกก็เป็นตาแซ่บตาแซ่บเบิ่งเด้อพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง มาเด้อกินข้าว กินข้าวเช้านำ เช้า ข้าวเช้านำกันก่อนพี่น้อง จะไปเฮ็ดงาน ป่นปลาทูนี่แหล้วแซ่บ ขิงดองก็มีพี่น้อง แถมมากับไอ้นี่แหละ กับหมู <coughs> ไอ้กับแหนมย่างนี่ กับไส้กรอก ซื้อมา อันนี้ ซื้อมาให้เด็กน้อยกินไปโรงเรียนพี่น้อง เลยเผื่อเจ้าของมานำนะ คิดอยากคือกันมันดอก เดี๋ยวพี่น้อง อาหารบ่ต้องหยังมากมาย กินง่ายๆ อยู่ยังไง อยู่แบบคนบ้านๆ อยู่แบบปอมๆ กินปอมๆ ห้อง อย่าไปติดหรู อย่าไปติดอิหยังก็ตามยุคตามสมัยคักหลายก็บ่ดีพี่น้อง เพราะว่าของมันแพงซุมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ต้องประหยัดกินประหยัดใช้ เฮามาเฮ็ดงาน เก็บเงินเพื่อสร้างครอบครัวสร้างฐานะ ต้องฮู้จักใช้ฮู้จักกิน กินอาหารง่ายๆ อาหารแต่พ่อแต่แม่พากินเลยพี่น้อง อาหารมีประโยชน์ บ่มีโรคบ่มีภัยพี่น้อง การกินอาหารต้องดูแลสุขภาพพร้อม กินอาหารมีประโยชน์ ร่างกายก็ปลอดภัย บ่มีโรคบ่มีภัยพี่น้อง พริกนี่แซ่บพี่น้องเอ้ย พริกอีหยังจะมาแซ่บบัดนี้ โอ้ พี่น้อง คักคัก หมดตัวนี้อาหาร ความแซ่บ กินอาหารบ้านๆ แบบแต่เก่าแต่เดิมมา มันละแซ่บพี่น้อง อุ่นท้อง อิ่มท้อง รู้สึกว่ากินแล้วมันมีความสุขอะพี่น้อง ได้กินอาหารแบบย้อนยุคกลับไปเมื่อก่อน มันก็มีอยู่ดอกว่าซุมื้อก็ได้ แต่ว่าเฮ็ดบ่คือกันเด้พี่น้อง กับสมัยก่อนสมัยเก่าเฮ็ดบ่คือกัน รสชาติก็บ่คือกันพี่น้อง เอา จั่งใดมื้อนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ไว้พบกันคลิปหน้าหรือคลิปต่อๆ ไป ไหนก็สิได้ไปธุระธุรังต่อ หรือพักผ่อนนั่นแหละพี่น้อง เอา จั่งใดก็ขอบุญขอบคุณหลายพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบโดยบ่ข้ามโฆษณาเด้อพี่น้อง ขอบุญขอบคุณหลายๆ บ่ว่าสิเป็น FC เก่า FC ใหม่ ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิป จั่งใดก็ขอบบุญขอบคุณหลายพี่น้อง จั่งใดก็ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดมากระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังแรงใจผมเก่าพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้ ช่องแก่นกินชมแชนแนลต้องจากลาไปก่อนพี่น้อง ก่อนจากลาก็ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุข ความเจริญ ความทุกข์อย่ามาใกล้ ความไข้อย่ามาเวียน ร่ำๆ รวยๆ ตลอดปีและตลอดไปเด้อพี่น้อง สาธุ สำหรับมื้อนี้ช่องแก่นกินชมแชนแนลจากลาไปก่อนพี่น้อง บ๊ายบาย สวัสดีครับ